สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับโอ้วันนี้ฝนตกทุกท่านดูสิ ชุ่มฉ่ำเลยนะครับเนาะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละนะครับแต่เล่นดนตรีกลับมา ฝนตกนะครับดีเอารถยนต์เอารถเก๋งไปนะครับมาครับวันนี้ <coughs> โอ้ยเป็นไอเป็นหวัดด้วย มาครับวันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับให้1ชุดนะครับมี6ต้น <laughs> แต่มีชุดเดียวนะ มาไวไปไววันนี้มีชุดเดียว6ต้นนะครับชุดนี้ปล่อยในราคา390บาทรวมส่ง ฟังดีๆครับ390รวมส่งนะครับผมจะขอทดลองก่อน1ชุด ถ้าชอบนะครับสนใจก็ เดี๋ยว จะมาจัดอีกเรื่อยๆเป็นทำคอนเทนต์เนาะคอนเทนต์ <laughs> วันละชุดขายบอนสีวันละชุดนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันเลย ต้นแรกนะครับ โวคาโน นี่ครับทุกท่านโวคาโนด่างฮาร์ปเลยนะดูน่าจะดูออก <laughs> โวคาโนนะครับกระถางที่1นะครับ ต่อไปกระถางที่2 <coughs> จัดให้เลย ดารานพรัตน์นี่แล้วก็ป้ายแปลกด้วยนะดารานพรัตน์ป้ายขอบทุกท่านดูเหอะ สวยอะป้ายขอบเนาะ <laughs> ได้ตั้ง6ต้นเนี่ย396 ต้นถือว่าคุ้มนะครับนี่ดารานพรัตน์ ป้ายขอบ <laughs> ใบนี้มีตำหนินะอู้เหมือนจะใบหวยเลขอะไรวะเนี่ย <laughs> มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านไม่มีหนอนกินไม่มีอะไรกินเนาะ ดารานพรัตน์ กระถางที่3เป็น นี่ครับ รัตนรุ่งเรืองอูรากทะลุกระถางแล้วทุกท่าน รัตนรุ่งเรืองนะครับเนาะ นี่ ต่อไปครับผม เทพอักษรานี่ดูความสวยความด่างของเขา นี่ครับ390ได้ตั้ง6ต้น ถือว่าคุ้มนะครับเนาะเทพอักษราครับกระถางที่4กระถางที่5ให้ไปเลย เพชรพระนครด่างสวยดู ด่างสวยมากเพชรพระนครนะครับ นี่ ต่อไปครับผมต้นสุดท้ายบอนใหม่ของปีที่แล้ว พลอยสีจรัสแสงนี่เอาไปเลี้ยงกันนะครับเอาไปดูใบจะใหญ่โตมาด่างสวยใบใหญ่มากกัดสีสวยมากนะครับสำหรับ พลอยสีจรัสแสงอันนี้ผมก็เอามารวมชุดให้นะครับผมก็ทำจำนวนไว้ก็พอมีแล้วนะพลอยสีจรัสแสงทุกท่านนี่ นี่ครับมี6ต้นนะครับวันนี้6ต้น6กระถางถือว่าคุ้ม คุ้มมาก6กระถางถือว่าคุ้มมากนะครับทุกท่านเอาไปเลี้ยงกันได้6ต้น6ชนิด390ตกต้นละไม่กี่บาทอะเนาะ ต้นละไม่กี่บาทเองนะครับ390แค่พลอยสีจรัสแสง กระถางนี้ก็โอ้โหถือว่าคุ้มแล้วนะ คุ้มแล้วนะครับ390โปรโมชั่นให้ จัดให้เลย1ชุดมี1ชุด <laughs> แพ็คง่ายดี1ชุดส่ง1บ้าน390รวมส่งให้ เก็บเงินปลายทางก็เพิ่มอีก20บาทแค่นั้นนะครับเนาะโอเคครับวันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ